เอาติดครับ เฮ้ย เห็ดโคนมาแล้ว ผมอยู่ใกล้ๆเลย <laughs> เห็ดโคนตัวแรกครับผม มืดหน่อยครับผม โทษทีครับ นี่เห็ดโคน นี่ครับข้างหลังผมเลยนะ นี่นะครับ โอเค ให้ดูครับ ภาพอากาศ เอาเหรอ โอเค ไม่เป็นไร นะครับ
สวยสวยค่ะในรีวิวแล้วกัน
ตรงไหนเอ่ย
จองก่อน
อ๋อ นู่นไง
อืมใช่ เออป้ายมันก็ยังแบบ
ดูดีกว่าไหม <laughs> บ้านตะ
อืมดูดีกว่า อืม ชิดมุมบวกด้วย
เจ้า โอ้ นู่นนะ
อืม
น่าจะตรงไป
อืมอืม
ตรงไปโลด มาครั้งแรก ลองดูครับ จะเป็นยังไงบ้าง
น่าจะจอง
สวัสดีครับ
ติดต่อ
อะไรนะ
จองห้องพักไว้อะค่ะติดต่อไว้ตรงไหน
จองห้องพักไว้ต้องติดต่อตรงไหนครับ อ๋อจอดรถตรงนี้ได้เลยไหม
อ๋อโอเค
โอเคครับ
นี่ก็ได้ข้างหน้าเนี่ย
นี่ก็ได้ในร่ม
อ่าโอเค
ก็ลงก่อน โอเคครับ ตอนนี้มาถึงบ้านตะนะครับ บ้านต๊ะออนเดอะซีแล้วนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ให้แฟนไปติดต่อห้องพักนะครับ ที่จองไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปดูห้องพักกัน แต่ว่าตอนนี้ผมมานี่เจอน้ำทะเลแล้วครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับทริปนี้นะครับ มากัน2คนนะครับนะหาโอกาสมาด้วยกัน2คนนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ นี่ครับข้างหลังผมเลยนะ นี่นะครับ โอเค ให้ดูครับ ภาพอากาศ เอาเหรอ โอเค ไม่เป็นไร ผม ใช่ น้ำสวยมากครับ นะครับ เป็นทริปมาครั้งแรก ที่จอดก็เข้ามา ที่จอดดีมากนะครับ นี่เลยครับผม ที่จอดรถนะ มีตรงนี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะตากแดดหน่อยนะครับ ใครมาก่อนก็จอดในร่มได้นะครับ วันนี้มันเป็นวันธรรมดานะครับ วันจันทร์ก็เลยจะ คนไม่เยอะนะครับ คนไม่เยอะเท่าไหร่ ย้อนแสง คนไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ตอนนี้เที่ยง30นะครับ เที่ยงครึ่ง เดี๋ยวหา ออกไปหาอะไรกินกับ ผบ.ก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวกลับมาแล้วก็จะไปถ่ายบรรยากาศในห้องพักให้ได้ดูกัน แล้วก็ฝากติดตามด้วยว่าวันนี้จะ ได้ตกปลาแนวไหนกันบ้างนะครับ ตกหมึกก็ตั้งใจมาตกนะครับ ตกปลาหน้าดินแบบใช้กุ้งสดก็อยากตกเหมือนกันนะครับ โอเค ยังไงฝากติดตามด้วยครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ ช่วงบ่าย 2นะครับผม ห้องแล้วนะครับ เมื่อกี้ หอบของพลุงพลังนะครับ เลยไม่ได้ถ่ายนะครับ ก็ ห้องผมจะอยู่เป็น A8 มันมีทั้งหมดฝั่งนี้จะเป็น A หมดนะครับ แต่ถึงA1 ถึง 9 นะครับ ฝั่งทางนี้จะเป็นปลายทางจะเป็นเหมือนกับ สะพานนะครับ ออกทะเลไปนะฮะแต่ว่าตรงห้องจะเด็ดหน่อยนะครับ ข้างในก็คือตกปลาตรงริมระเบียงได้เลยนะครับ โอเคครับสำหรับเนื้อหาในส่วนนี้นะครับ อันนี้ต้องขออภัยด้วยสำหรับ พฤติกรรมนะครับที่จริงๆแล้วก็คือผิดกฎนะครับสำหรับที่พักบ้านพัก บ้านต๊ะออนเดอะซีนะครับเขามีกฎห้ามไว้นะครับว่าไม่ให้ตกปลานะครับหลังห้องนะครับหรือระเบียงตรงนี้ที่ผมนั่งอยู่นะครับ ก็คือถือว่าผิดกฎนะครับแต่ว่า คือ ผมเข้าใจนะว่าทำไมไม่ให้ตกปลานะครับอาจจะเป็นเพราะว่า1ความสะอาด2นะครับความปลอดภัยต่างๆนะครับ3ก็อาจจะเกิด ความเสียหายกับที่พักเช่นกระจกนะครับกระจกริมระเบียงเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับแล้วก็อื่นๆนะครับ พื้นก็ดีนะครับอาจจะทำให้เกิดการแตกหักอะไรต่างๆนะครับสำหรับตรงนี้ผมนะครับ Living Channel นะครับก็ต้องขอกราบขออภัยนะครับสำหรับบ้านต๊ะออนเดอะซีนะครับผมไม่มีเจตนาที่จะตกปลาหลังห้องนะครับ หลังจากทราบกฎระเบียบซึ่งผบ.นะครับผมได้อ่านตอนที่กินข้าวอยู่ที่โต๊ะนะครับ ก็เลยมาบอกผมนะครับผมก็เลย หยุดนะครับ <laughs> หยุดแล้วก็ช่วงเย็นก็ไปตกปลาที่สะพานแทนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ไม่ได้กลับมาตกตรงหลังระเบียงอีกเลยนะครับอันนี้ก็ต้องฝากไว้สำหรับ ใครที่จะมาพักที่นี่นะครับก็เน้นย้ำว่าบ้านต๊ะออนเดอะซีนะครับ อนุญาตให้ตกปลาได้เฉพาะ ตรงสะพานเท่านั้นนะครับตรงสะพานนะครับ โอเคนะครับย้ำแล้วก็มีคายักให้ใช้บริการฟรีนะแต่ว่าวันเสาร์อาทิตย์นั้นก็ต้องถามดูก่อนนะครับเพราะว่ามีให้บริการแค่2ลำเท่านั้นนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับพฤติกรรมตรงนี้ก็อย่าเลียนแบบนะครับแต่ว่าคลิปนี้นะครับไปถ่ายแล้วนะครับมีความสนุกสนานพอสมควรแล้วก็อีกอย่างก็ถือว่าผมได้โปรโมทนะครับบ้านต๊ะออนเดอะซีด้วยแล้วก็ได้ชี้แจงข้อกำหนด ที่บ้านตาได้กำหนดไว้ว่าไม่ให้ตกปลาหลังระเบียงตรงนี้ให้เพื่อนๆสายตกนะครับที่สนใจจะไป นะครับเที่ยวตามรอยผมก็ดีนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับก็กฎข้อห้ามตรงนี้ต้องปฏิบัติตามนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอาจจะเกิดการ ปรับเงินเกิดการทะเลาะกันนะครับด้วยความที่ไม่เข้าใจนะครับโอเคสำหรับตรงนี้ผมก็ฝากเตือนไว้กับสายตกพี่ๆน้าๆด้วยนะครับก็อย่าทำตามผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็กราบขออภัยแล้วก็ดูต่อนะครับยังไงก็ขอให้สนุกกับทริปที่ผมได้ไปออกตกปลานะครับแล้วก็พลาดตรงนี้จริงๆนะครับยังไงก็ขออภัยนะครับอย่าทำตามนะครับผมสวัสดีครับเราไปดูคลิปกันต่อเลยครับ อันนี้คือของทั้งหมดครับ ก็เข็นใส่รถเข็นมาเลยนะครับ ทีเดียวนะครับ ทีเดียวเลยนะ เดินจากที่จอดรถนะครับ ประมาณไม่ไกลมากครับผม ประมาณ200 เมตรนะ อาจจะไม่ถึงด้วยซ้ำนะครับ โดยประมาณ อันนี้จะห้องเป็นห้องฝั่ง B นะครับ ของผมจะเป็นฝั่ง A นะครับ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ไปจัดเตรียมของก่อนนะ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศ ภายในห้องให้ดูนะครับ อันนี้คือห้องที่ผมจองนะครับ ราคาวันนี้วันจันทร์นะครับ วันจันทร์จะอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ นะ เดี๋ยวพาไปดูก่อน ปึ๊บนะครับ ข้างหลัง นี่ครับผม ข้างหลังเลย อู้ สุดยอดครับผมนะครับ นี่ครับที่นั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะตกปลาตรงนี้แหละ นะครับ จริงๆเขามีคายักให้เช่าหรือให้ใช้ฟรีนี่แหละ แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะเช่านะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวมาลองกันนะครับ สีน้ำสวยมากนะครับ สวยมากนะ นี่นะครับผม ตอนนี้เวลา บ่ายโมง55ครับ จริงๆเขาให้เข้าบ่ายสองนะครับ แต่ว่าด้วย พวกผมมาสอบถามตั้งแต่แรกแล้ว แล้วก็เขาก็เคลียร์ห้องทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เลยให้เข้ามาได้เร็วขึ้นนะครับ ตรงนั้นเป็นเรือประมงนะครับ ตรงนั้นจะเป็นวัด แล้วก็ปีชาซีฟู้ดที่ผมไปกินเมื่อกี้ก็อยู่ใกล้ๆกับวัดนะครับ ตอนนี้น้ำมันจะค่อนข้างลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงดึกๆก็ลงสุดเลย แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า ตรงนี้เราจะตกพอได้มีปลาอะไรให้เราเล่นไหมนะครับ แต่กลางคืนก็ น่าจะอดนะครับ เรื่องหมึกนะ ตรงนี้เดี๋ยวลองดูก่อน เผื่อมีอะไรให้ได้เล่นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุยกันนะครับผม สุดยอดครับนะแต่ยังไม่รู้ว่าปลาจะสุดยอดแค่ไหนนะครับผม <laughs> ครับ เดี๋ยวมาดูห้องนอนกันนะครับผม อันนี้จากระเบียงที่เรานั่งตกปลาก็ได้ นั่งเล่นก็ได้นะครับ สูบบุหรี่ นะครับ นั่งพักอะไรผ่อนกายสบายใจนะครับ อันนี้จะเป็นห้องพักครับผม ห้องนอนนะครับ โอ้ นี่ครับ 1,900 บาทนะครับ วิวริมทะเลเลย แต่อาจจะไม่ใช่ทะเลน้ำใสอะไรมากนะครับ นะ อันนี้ก็โอเคแล้วนะ โอ้โห หมอน หนุนคนละ2ใบเลยครับผม โอ้โห ดูครับ โอ้โห สวยเลยนะครับ ห้องน้ำ โอ้ สะอาดสะอ้านครับผม ห้องน้ำ มีฝักบัวครับ น้ำอุ่น น้ำร้อนนะครับ สบู่เหลว นะ แชมพู ครีมนวดผมครับ มีครบเลยนะครับ ชักโครกสะอาด เยี่ยมกดน้ำลงป่ะ โอเคครับสำหรับคนไทยก็ต้องขาดไม่ได้ครับ ที่ฉีดตูดนะครับผมแต่ถ้าไปที่พักแบบบางที่นะครับราคาแพงเลยแต่ไม่มีที่ฉีดตูดให้นะครับผม นี่ครับ จบ สวัสดีครับ <laughs> โอเคนะเดี๋ยวผมห้ามใจไม่อยู่แล้วครับเดี๋ยวขอตัวไปลุยนะครับเกมกีฬาตกปลากันเลยนะครับวันนี้ นะเบ็ดที่ผมว่ามาเอามาวันนี้แค่3หลังนะครับมีคันสปิวด้วยแล้วก็มีคัน ตกหมึก นะครับตกหมึกปลายโซลิดมา1คันนะครับประมาณ8ฟุตโอเคเดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ ทนรอไม่ไหวแล้วเดี๋ยวน้ำมันจะลดไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ของที่มาก็ดีครับถ้าใครมาแบบนี้ก็หารถเข็นไว้สักคันหนึ่งนะครับของผมแบบรับน้ำหนักได้ดีนะมันก็เลย จะเป็นแบบนี้นะครับผม โอเคอันตรงนี้ก็นั่งนะครับไม่รู้วันนี้จะได้นั่งหรือเปล่านะครับส่วนใหญ่ก็จะไป อยู่ตรงนู้นนะครับผม โอเคครับพี่ๆนะนะครับตอนนี้ผมจะ ลองตกดูก่อน1คันนะครับก็ใช้เป็นคันนี้แล้วกัน แล้วก็ใช้เป็นตัวเบ็ดตัวเดียวพอนะครับตัวเบ็ดตัวเดียวเป็นก้านยาวนะครับ ก้านยาวแบบนี้ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเอาเหยื่อกุ้งครับ ใช้เป็นเหยื่อกุ้งสดแบบนี้เลยนะครับเหยื่อกุ้งสดแบบนี้เลย นะ แกะประมาณนี้ครับ แล้วก็หั่น ใส่อย่างนี้นะครับเดี๋ยว จะเลอะ ไอ้นี่เขาเลอะที่นั่งนะครับเดี๋ยวเรามานั่งก็เหม็นอีกนะครับ เดี๋ยวมาตามหาตัวแรกกันก่อนนะครับแบบ งงๆนะครับที่นี่มา บางเสร่นะครับมาครั้งแรกนะครับครั้งก่อนไปแสมสารครับ ตกขอเดียวก็พอครับเราไม่ได้แบบจริงจังจะต้องได้ปลาเยอะแยะนะครับ ตัวเดียวเวลาตีก็ระวัง <laughs> จริงๆก็ต้องให้ไปตีตรงไอ้นี่นะครับ ลองดูครับ ตีผมจะตีแบบนี้เพราะว่าถ้า ตีแบบเหมือนปกติทั่วไปมันจะไม่ได้นะครับแบบข้างหน้า โอเคครับวางไว้ครับ ดูปลายคันกัน ถ้ามันกระตุกกระตุกก็แสดงว่ามีตัวครับผม โอเค ระหว่างรอตอนนี้ผมก็จะ ผูกเบ็ดเพิ่มนะครับผม เฮ้ยกินแล้วครับกินแล้ว มีอาการนะครับ เมื่อกี้มีอาการนะครับผม ฮะ ยัง เมื่อกี้เหมือนมีอาการนะครับผม โอ้ยมันเอาไปแล้ว น่าจะกินเหยื่อจริงๆครับเหลือนิดเดียวเอง นี่ครับถ้ามันกินก็คันเดียวก็สนุกแล้ว เราใช้เหวี่ยงเอานะครับ ต้องจับคันแล้วครับนี้ โอ้ยโดนแล้วครับ โดนแล้วครับโอ้ยโดนแล้ว เฮ้ย ปลาอะไรเอ่ย ข้างกะเพราครับผม ข้างกะเพรา <laughs> มาแล้วแฟนแต้มแรก <laughs> เอาไหมหรือปล่อย ปล่อยเนาะโอเคครับก็ปลาข้างตะเภาไม่กินนะครับผม ตัวเล็กๆครับผม ปล่อยนะครับแต่กินแรงมากเลย แค่นี้ครับฟินฟิน ก็เวลาจับจริงๆก็ใช้เป็นผ้าก็ได้นะครับเป็นครีมจับปล่อยนะครับผม วันนี้เรามาตกเอา อาการมันๆครับผม เหยื่อยังเหลือนะครับเกี่ยวต่อได้เลย โอ้กินคามือเลยครับผม เมื่อกี้ผมวางไว้มันกินนะแต่ว่าเราไม่ได้ดูไง ตอนนี้ตามหาปลาเห็ดโคนนะครับผม ปลาเป้าหมาย ยังครับยังไม่โดน <laughs> โอเคครับเราตีแบบปกติไม่ได้เราก็ต้องใช้อีกเทคนิคนึงนะครับ ปลามันตอดนะครับเนี่ยตอด แต่ยังไม่โดน <laughs> ยังไม่ทันมันครับผม ใช้เหยื่อใหม่ใช้เหยื่อใหม่ ไม่ทันสักทีครับ โอเคผมชอบฟิลนี้นะครับชิ้น นะส่วนใหญ่เขาก็จะบอกกันว่าทำไมไม่เกี่ยวหลายๆตัวเบ็ดนะ ชอบแบบนี้ครับฟินเลย <laughs> วันนี้ก็ตกปล่อยนะครับแต่ถ้าปลาเห็ดโคนจะลองเอามาทำอาหารกินดูครับวันนี้ กินทุกไม้ครับ กัดทุกไม้เลยตอนนี้ น่าจะติดนะครับไม้นี้ น่าจะติดนะครับ เป็นปลาอะไรอ่ะ โอ้ยปลาอะไรไม่รู้ครับ ปลาอะไรเอ่ย เดี๋ยวผม นี่นะครับผมปล่อยนะครับผมตัวเล็กไป หลากหลายนะครับ2แต้มไม่ซ้ำกันเลยนะ หาเห็ดโคนไม่เจอ <laughs> ไม่ไกลนะครับปล่อยไปไม่ไกลมาก เห็ดโคนที่ไม่เจออาจจะเป็นเพราะว่ามันไกลจากชายฝั่งนะครับ ไกลจากชายฝั่งพอสมควร ทำไมไม้นี้เงียบจัง มันเอาเหยื่อผมไปกินแล้วหรือเปล่า จริงด้วยครับ <laughs> ว่าทำไมมันเงียบ เอาเหยื่อผมไปกินแล้ว โอเคครับลองตีได้ไกลขึ้นละ เหตุผลที่เลือกคันนี้ตกก่อนเพราะว่า มันวัดแล้ว เสี่ยงโดนข้างบนนะน้อยที่สุดนะครับส่วนคันนั้นมันยาวไป นะคันสปิวด้วย ไม้นี้เงียบเลยครับ อ้าวหายไปเลย หายไปเลย โอเคผมลองหย่อนใกล้ๆดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะลอง ตกอาจิดูบ้างนะครับ ลองดูว่าจะมีปลาอะไรกัดไหมน้ำก็ค่อนข้างใสอยู่นะ นี่ครับลงใกล้ๆเลยนะครับ อย่าบอกว่ามีนะเอ้ามีครับ เอ้ามี <laughs> อะไรวะ มันไม่ยอมติดนะครับ อาจจะตัวเบ็ดใหญ่ไป ดูครับตกแบบนี้จะเจอปลาใหญ่ไหม <laughs> จะฟุกกับเขาบ้างไหมครับ อันนี้อาจี อยู่แล้วมั้ง เอาอยู่ครับ ตกไว้ดันอยู่ครับผม เฮ้ยโอ้ ข้างตะเภาอีกแล้ว ผมนึกว่า ปลาเห็ดโคนนะข้างตะเภาอีกแล้วครับปล่อยนะครับผม ลึกหรือเปล่าไม่รู้ครับ โอเคไม่ลึกมากครับ โอ้โหกลืนเหยื่อเลย นี่ครับผมข้างตะเภานะครับปล่อยครับผม วันนี้ปลาที่เราไม่กินนะครับจริงๆมันกินได้นะครับข้างตะเภาเนื้อหวานอยู่ นี่ครับไม่ได้หยุดเลยปลา ทะเลนะครับช่วงอันนี้หัวน้ำลงนะครับน้ำลงแล้ว ตีไกลไม่ได้ครับระวังข้างบน ไปอย่างนี้ไม่ได้ครับ ใกล้ๆมีตัวแน่นอน ยังไม่เจอเห็ดโคนเลยครับผม เอาติดครับ เฮ้ยเห็ดโคนมาแล้ว นี่เห็ดโคนมาแล้ว เห็ดโคนครับผมอยู่ใกล้ๆเลย <laughs> เห็ดโคนตัวแรกครับผมมืดหน่อยครับผมโทษทีครับ นี่เห็ดโคน ตัวเล็กจัง อุ้ย เหมือนมีปลาใหญ่ครับเดี๋ยวจะลองตีอาจีละ เก็บปลาเห็ดโคนไว้ก่อนนะครับ มีปลาใหญ่ครับ มีปลาใหญ่กินปลาเล็กอยู่นะครับ ไม่รู้จะฟุกหรือเปล่านะครับเนี่ย มั่วมั่ว มันตีไม่ถนัดนะ เดี๋ยวหย่อนนาจิเล่นไว้อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอตกเหยื่อสดอีกนะครับ เพราะว่า มันคงไม่ฟุกขนาดนั้นนะครับปลาใหญ่ อีกอย่างมัน มีไม่กี่ตัวนะครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ มันไม่ใช่แบบพวกกุเลาฝูงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นปลาอะไรเท่าไหร่ ตกเหยื่อสดเล่นดีกว่า ไม่ทันครับมันเอาไปกินแล้ว เบ็ดตัวเดียวก็เสียวได้ครับ แต่ถ้าใครเน้น ตกเอาไปทำกินตกแบบ ให้ได้ตัวเอาไปทำอาหารจริงๆก็ใส่หลายๆตัวเบ็ดเลยครับผม ไม่มีใครว่านะครับ